มา
ขยันเนาะ อาดมันนี่อาด
ไหนครับ
สรรพคุณของมะพร้าว นี่มึงเบิ่งสรรพคุณมันดีๆนะเพียงในสรรพคุณมะพร้าว
ของมะพร้าวนี่บ่ครับ
แม่นนี่แหละของมะพร้าว
โอ้ ยเบิ่งดู ปาดถั่ว ประโยชน์หลายเนาะครับ
มันไม่ได้รับได้นอนมันแล้ว
โอ้
เฝ้าดีๆแล้วนี่เกิดขึ้นมาเราแซงนี่
เอา ครับครับกำลังอ่อนได้ทีเลยครับนี่ตอนนี้
แม่น จังไดก็ให้มันได้กินจับตาเบิ่งดีๆนะเข้าใจป่ะ
เอาสมาผมสิเห็นยังล่ะครับบาทนี่
โอ้ยหามึงเอ้ยเฝ้าดีๆมันไปจับตาเจ้าของมันเดียว้เห็นติเนาะ
โอ ยโทษครับโทษครับ
เขาจะว่าหยังกันนะนะ
ฟังมาฟังเขาเร็ว
ฮะ อีหยังก็บอกเผาหยังก็
มันดีขนาดนั้นเลยบ่
ป๊าดอย่าอายุวัฒนะพุ่นเด้ กินแล้วเขาสิอายุร้อยปีสันติ
พันปีพุ่นแล้วมึง
ป๊าด ไปบ่ต้องกินดอกบักม่วง
อุ้ยแต่ว่า
บักเผา
ครับโอ้ย
ไง เออมะพร้าวแซงนี่ยังได้ก็ต้องให้มันได้กินเข้าใจป่ะ
ครับผมได้ครับได้ได้
ขันแซงนี่บ่ได้กิน ไปซื้อมะพร้าวที่ตลาดมาให้ล้างหน้ามึงเข้าใจป่ะ
ว้าย
เออเฝ้าดีๆเฮ้ย
เอา หาแต่เรื่องยากให้กันเนาะบาทนี่เอาเอาเอา เฝ้ากะเฝ้ากูบาทนี่ เอายังสิละวะ เอาสิเล่นบ่ครับ
จังสั้นละ
อืมเอาเอา บ่หายบ่หาย ยากตายแต่น้ำบักเผาเสี่ยงนี่ เอาโอ้ยหามเอ้ยข้าเบิ่งกับบักเผา ว่ามันอยู่แก้วเป็นหยังคือบ่เผ็ดบ่เข้มบ่หยังจักเทื่อ โอ้ย ยากตายน้ำบักเผาแซงนี่ เจ้านายเอ้ย นั่น หามันนี่ มี น้ำล้างกับบ่มี รักบักเผาเจ้านายนี่บ่กินก่อน เฮียอยู่เฮียนกะถามอยู่เด้ล่ะ น่านจัดให้
เขาสิเฮ็ดจังได๋เขาจะสิได้กิน
เอายางเขาไปทำตรงๆเลยป่ะ
เนาะ เขาต้องรอกินเด้
แมนถ้าต้องไปรอรอกินมะพร้าว
จะสิได้ มาแล้วไป
มา พ่อใหญ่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 
วางเลย
ไอ้ตื่นเบิด
ทางหลังคอยมาเป็นเถาแล้วทางหน้าจงขึ้นเอามาทางไหน
ว้ายมาบอกจังสิเด็กหน่อยซุ่มนี่
เออคอยมาเลยซื่อ
ว่าจะซื้อพ่อใหญ่
เอาแม่เจ้ามา
ว่า
เลี้ยวเบิ่งอีหยังอยู่นี่
โอ้ยเจ้านายเพิ่นเห็นเผาบักพร้าวแซงนี่ล่ะ เพิ่นว่ามันดีสรรพคุณมันหลาย เพิ่นเอาให้เบิ่งอุ้ยคัก
บ่
แม่น
แม่อันมือเจ้าคือเปลี่ยนน่ะจะว่าไปล้างเตียนน่ะ
ก็ย้อนบักพร้าวเจียงนี่ล่ะจำแก้วก็บ่ถือกล่ะเอ้ย
โอ้เอาบ่มูข่อยเฝ้าให้
เออเดี๋ยวมุกข่อยเฝ้าให้เจ้าก็ไปล้างมือก็ได้
มันสิแสบมือเออมันสิแสบมือแสบตาเด้
อืม ดีเด้อล่ะเอา
แม่น
แม่น
เป่าอย่างงี้ยังไปล้างมือจากบาทก้อนบาทนี่
ไปไป
จ้า
เออ
พ่อใหญ่
แม่นเดี๋ยวมุกข่อยเออมุกข่อย
เบิ่งดีๆเด้อของเขาดีเจ้านายเพิ่นแพง
จ้าจ้า
แม่น
โอ้ย
มุกข่อยจิตั้งใจเบิ่ง
โอ้ขอบคุณหลายๆล่ะขอบคุณหลายๆ
อ่ะจ้าจ้าจ้า
หมดก็สิบ่ให้ไตไล่ก็สิบ่ให้ตอมดอกพ่อใหญ่
แม่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดหยังมึงสิเฮ็ดหยัง เฮา
เห็นยัง
เอ้าเด็กน้อยสองคนนี้มันไปใส่มันไปมันคือบ่บอกล่ะโอ้ยใส่หยังบ่ได้บ่ได้ดำได้แดงเลย ว้าย ตายบ่บัดนี้กู เด็กน้อยรักบักพร้าวโอ้ยตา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 ยเจ้าได้กูจะกินบัดนี้สิเลยสิได้เป็นล่างหนากูตาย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 บักพร้าว
ลอย
ลอยเลย
ใส่ละพ่อใหญ่อันนั้นอยู่ไส
เบื้องแน่บักพร้าวเจ้าดีให้ดีขาดเมืดมือมืดขึ้น
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
มันดีปะนั่นบ่ละ
ลูกเหี่ยวมืดขึ้นเออเอาขึ้นไปเอาเจ้าเอาขึ้นไป
โอ้ตาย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 ย้อนบักเป้าด้วยนี่อีกแล้วกู
เออนี่
เจ้านายเอ้ยแต่แม่นเพียงหลายบักเป้าสามเส้น
เบื้องแน่บักพร้าวเจ้าดีให้ดีขาดเมืดมือมืดขึ้น
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
มันดีปะนั่นบ่ละ
ลูกเหี่ยวมืดขึ้นเออเอาขึ้นไป
อุ้ย แม่ไม่ได้ดึง
ถึงใจถึง
แม่ไม่ได้ดึง
เอาอย่าง ดึกใจเหรียญไหมดึกใจหลีไหม
มาถึงดินแล้วมันกระเด็นไปใส่โลกแม่
มันจะมาขึ้นดิ มันจะมาขึ้นดิ
โอ้ยเบิร์เนี่ยบักพร้าวเจ้าดีให้ดีขาด มืดมือมืดขึ้น
ไก่มันไก่
ไม่ได้รับไม่ได้นอน
อยากว่า เออไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเอาไหมแม่เอาไหม
บ่แม่น ดีให้ดีขาดอันนั้นก็ไม่ได้รับไม่ได้นอนมัน
เออเบิด
ขึ้นที่ว่าต่อกันว่าสลับกันตัว
มันดีคักปานนั้นติ
บ่สลับกันเออ
ลูกเหี่ยวหมดขึ้น
เอาหนูหนูหนูตรงว่าอีหยัง
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
นี่เพิ่งหอดเหี่ยวนะ
บักพร้าวเจ้าสรรพคุณดีให้ดีขาด
ถามกันเหี่ยว
มันมือมันขึ้น
ไม่ได้รับได้นอนก่อน
บ่ได้หลับได้นอน
ไม่ได้รับได้นอน
เอาคอยว่าฝาก
หมดมือหมดคืนนั่นล่ะถึงแล้ว
เบิดมือเบิดขึ้นตอนที่เพิ่นถามว่า
มันมือมันขึ้นไม่ได้รับไม่ได้นอน
เออ
เออ
อันมันดีปานนั้น
มันดีคักปานนั้นติ
คอยไม่เหี่ยว
อันนี้
คอยลูกเหี่ยวแล้วถือ
ไม่ได้นอน
หมดมือหมดคืน
เปล่า
เอานี่แม่เบิดมือ
มันมือมันขึ้นไม่ได้รับไม่ได้นอน
บ่ได้หลับได้นอน เออจำเอา
มันมือมันขึ้น
เออ
งงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยบักพร้าวเจ้าดีให้ดีขาดมืดมือมันขึ้น
เอาเบิดมือเบิดขึ้นสุดท้ายว่ามันติ
เอาไม่ได้รับได้นอนลูกเหี่ยวเหมือนขึ้น
หัวอย่างโอ้ยเจ๊กูใส่
อ๋อ
บ่ทันหอดเหี่ยว
เออ
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ยเบิ่งเนี่ยบักพร้าวสับปะคนดีคักดีแน่ไม่ได้นอนมืดมือมันขึ้นลูกเหี่ยวมืดมือ
โอ้ยแนวหนาแล้วหัวแม่
เอาเอาว่าอีฟิวกันบอกพ่อว่า
ไอ้ฟิวแม่
สรรพคุณดีค่ะดีแน่เอาทองเจ้าขึ้นไป
อะไร
มันมันตันไปว่าเป็นมันตันมันตันอย่างนั้น
เนี่ยก็เออเนี่ยก็
สรรพคุณดีค่ะดีแน่
อ๋อ
ไม่ได้นอนมื้อคืนเอาของเจ้าขึ้นไป
อืม
เอา
ให้ไปซีเอาก่อน
จังสันบ่น้ำแน่สวนเขาน้ำแน่
เออเอา
อืมเอา หนึ่งสองสาม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยบักพร้าวเจ้า ไม่ได้นอนมืดมือมืดขึ้น ลูกเหี่ยวมืดมือมืดขึ้น
เสียงว่าอะไรเงี้ยมันมันคือตันใหญ่มันตันแล้วตันยาวมันจริงวะ พวกนี้ตายเดียนนั่งคิดแล้ว
กูเว้าจบแล้วปึ๊บพญานั่นก็ว่าเอ้าจักสันตีแล้วมึงก็จังเว้า
มันบอกว่าจั่งซี้ สรรพคุณดีคักดีแน่
อืม
เมิดมือเมิดคืน
เราอีฟิวก็ว่า
บ่ได้หลับได้นอน
โอ้ย
บ่ได้
ดีค่ะดี
ลูกเหี่ยวมันมือ
ไอ้
บ่ได้นะ
มันขึ้น
หมดมือหมดคืน
ไอ้นั่นสรรพคุณดีคักดีแน่เมิดมือเมิดคืน
ปานนั่นติ ผู้นี้ว่า
อะไรสิว่าเออ มันดีปานนั้นบ่ล่ะ หรือว่า ลุกเหี่ยวเมิดคืน
เอาอะไรแล้วคือเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่า
เออจัดเลยเนี่ย
อืม
เอาขึ้นไป
ลุงเหี่ยวบนขึ้น
เอามึงกะทีมเอาขึ้นไป
เออ อืม
เรากูกะทีมน้ำปึ๊บพะเยเจ้าจะได้ฝ่าลมที่แหลกให้ฟิวลูกปึ๊บเจ้ากะเจ็บขานี่พอได้ข่อยทีมเจ้าจังลมก็ได้
จึงลมสองขาเก็บสองขาเอา
เออ โอ้ยเบิ่งเนี่ยบักเผา ดี อีหยังกับวันนี้
เอา
บักเผา
ตัน มันตันแล้วมันตันยาวเลย
ดีค่ะดีเนี่ยมือมือมือขึ้นอีหยังก็กับบักคุณอ๋อ
คุณดีคักดีแน่
ใจเหมือนสมอง
บ่ได้หลับได้นอน
เมิดมือเมิดคืน
อันนี้เลยวันปานนั่นบ่ละ
มันปานนั้นบ่ล่ะ
นี่ครั้งดีแน่เบิดมือเบิดขึ้น
อืม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยบักเผาสรรพคุณดีค่ะดีเนี่ยมืดมือมืดขึ้น
มันดีปานนั้นบ่ล่ะ
โอ้ยสรรพคุณเบิดมือ
เอา
เงียบมืดมือมืดขึ้น
แย่คือว่าไอเอาน้ำมันต่อ